อืม
ใจเย็นดีนะ สวัสดีค่ะ
นักต้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่เข้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคนเข้ามาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาฟังเฉยๆค่ะคุยกันเลยค่ะ
อ๋อครับผม
อ่ะ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
คิมินาโตะเอ้าเห็นไหมคุณวัยรุ่นชาเขียวออกไปเลยอะแฮมสเตอร์ไม่คุยกับเขาอะเขาน่าจะน้อยใจแล้ว
โอ้มันนะมัน
น้อยใจอยู่แล้วล่ะ
มันมันคงน่าคุยมากมั้งครับ
เดี๋ยวตี
ครับ
เดี๋ยวตีหนึ่งเดี๋ยวผมไปแล้วพี่
โอเคครับ
อ้าว รีบกันจัง
อ่า
คุยกับพี่เปล่า
เนี่ย เสียใจอะ
ทำไมครับ
ฮะ
คุยอะไรนะพี่พี่โกย่าว่าอะไรนะ
เอะใจเลือเลือเอ้ย
อะไรนะ
ไก่จ๋าเดียว
พี่โกย่าว่าอะไรนะ
ไก่จ๋า
อ๋อมาคุยกับพี่เปล่า
ได้ยินไหมว่า
โอ้ วันที่แล้วพี่ก็พูดอย่างนี้เปล่า
บ้าพูดกับเดียว
โอ้ my god
เวอร์
แรงนะแรงนะแอบแรงนะ
ใช่เปล่า
เอ๊ะพูดกับเธอคนเดียวคนที่ลงที่แล้วอะไรไม่มีแล้วเนี่ย
วันหลังให้เข้ามาทุกวันนะคะแล้วก็ฟังวันพุธนะคะ
ไม่มีโอกาสให้พูดหรอกถ้าผมเข้ามาทุกวันอ่ะ
เข้ามาทุกวันดีเลยค่ะเราจะได้อวดแฟนเรานะคะ
อ๋ออันนี้ ไม่อยากไม่อยากเจอครับ
ว้าว
อ๋อเขาหมายถึงคนที่อยากเจอค่ะ
เอารอครับโอเคครับผม
ไม่ได้ระบุเนาะ
โอเคครับ
อู้ว้าว
เอาตัวเลย
คุณน่ะมันต้องเข้าก็ได้เดี๋ยวคุณมาแย่งแฟนเราเรารับไม่ได้
ผมผมไม่อยากได้คุณเมื่อกี้ผมอยากได้ผมอยากได้แฟนพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผิดศีลห้านะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
คุณอย่ามาแย่งได้ไหมอะเราก็รักของเราวะเราอุตส่าห์ตามหาเขาแล้วเขาอุตส่าห์ทักมาจีบเราอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ็น ทีอาร์
ขิงแล้วหนึ่ง
อย่ามาแย่งนะคือแบบเขาทักมาจีบเราเราอุตส่าห์จะละลายแล้วนะ
พี่โกย่า เพื่อนพี่ออกตัวโคตรแรงอ่ะ
มันขิงเก่ง
ไม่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 สายสาย
คุณแฮมเบอร์อย่ามาแย่งเนี่ยเราก็รักของเราอะ
สายเลือดนักซิ่งสายเลือดนักซิ่ง
อุ้ยขอให้ตกนรก ขุมที่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย
เย็ดด้วยเย็ด
ใจเย็นพี่
ใจ
ด้วย
ใจเย็นๆกันนะฮะ
เฮ้ยเขาก็คงพูดเล่นเออพี่ก็ซีเรียสไปเรื่อย
เล่นอ่ะเออแบบ แค่พูดเล่นนิดหน่อยนะโอ้โหแม่ง
มีนิดหน่อยแล้ว
อ่ะนิดหน่อย พอพี่ชื่ออะไร
โอ้ย
พอพี่ชื่ออะไร
ไม่บอกค่ะพ่อเราไม่ใช่พ่อคุณไม่ต้องรู้ค่ะ
อุ้ย
คุย
ผม
อุ้ย
แอบแรงพอชื่อ
รู้พอ
ไม่บอกค่ะ
สมหมาย พอผมชื่อสมหมายครับ
ครับ
สมหมายเป็นแฟนกับสมหมีสมหมีได้แล้วก็สมหมายสมหมายมีลูกกับสมหมีลูกชื่อ ไอหลี
อะ
นี่
พอมีลูกอีกคนชื่อไอกาหลี
ใช่ใช่
นี่ฮาว
แล้วก็ไอกาหลีกับไอมันชื่ออะไรวะอีกคนหนึ่งลืมละ
พี่กาหลู
ไอกาหลู มี เออ
กะลิง
ซัมติงกันแล้วก็ เกิดกลายเป็นพี่แล้วที่ว่ากาหลี
ออกมาเป็นกะหลอง
เออออกมาเป็นกาหลี
แบบนั้นแหละ
โอ้ยยี่ปุ่นญี่ปุ่นหัวอ้า ให้ให้พูดหน่อยพูดหน่อยครับอ่าอันคุณอ่ะชูชูนะคะนะพูดหน่อยอูเวลหน่อย
ไม่ครับพูดไม่ได้ครับให้แฟนพูดแล้ว
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ให้แจ็คพูดแทน
พูดหน่อยครับ
แบบนี้แหละแจ็ค
พูดหน่อยพูดหน่อย
เป็นหลัก แจ็คพูดถึงนะมึงนะนะนะพูดถึงนะ
ก็พูดไปแล้วเดี๋ยวเออ
เออเอาพูดอีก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  ให้มันดังๆหน่อยมันไม่ค่อยชัด
โอเคได้กัน เอาล่ะสามสองหนึ่งอือ
ไม่แจ็คไม่น่ารัก
นี่กูพูดเออแล้ว
เอาคุณครับ
ทำเสียงบล็อกบล็อกแบบอ๊อกอ๊อกอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อะไร
ขนลุก ต้องให้พี่ไนท์แมนทำคนเดียว
ทำหน่อยทำหน่อยพวก แค่อะไรต่างงับ ฮะ
อ๋อ
เอ้ยอย่าทำเสียงแบบนั้นสิ
อ๋อ
อ๋อเย้ โอ้ย
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะพี่
ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ผมน้อยผมเด็กเอง
เดือนกูจะสายฉายแสง
เท่าไหร่อะเท่าไหร่หรอ
ขัด
สิบห้าใช่หกครับ
ยีสเปคเลยอ่ะ
เฮ้ยเท่าอีเบลเลย
<laughs>
แบบรุ่น รุ่นน้อยๆอ่ะรุ่นน้อย
ไม่ไม่ใช่อายุนะหมายถึง
ทำอะไรอยู่น้องน้องดีม
นอนเล่นแล้วก็อันเลื่อนไอจีเล่นครับ
กูสงสารสงสารคนที่เข้ามานะ
อ๋อโอเคครับ
กูไม่ชอบอยู่กับเพื่อนเยอะๆนะมึงอยู่กันสามคนละแล้วแหกปากด่ากันนะไอ้ยอดฟัง
โอ้ยอย่าปัญญาอ่อนจ้ะ น้องไม่ต้องไปสนใจนะเพื่อนพี่มันเพื่อนพี่ปากไม่ค่อยดี
ครับ ครับผมครับผมครับผม
มีปัญญา กลับไปหาผัวมีปัญญา
เพื่อนพี่มันเพื่อนพี่มันไม่ค่อยดีอะเนาะ
อ๋อ
เมื่อกี้ยังชวนกูเข้ารีเจนไปด่าเลยไอ้เหี้ยแล้วบอกกูปัญญา
ครับผม
ปัญญาอ่อน
อ่อน
เอาดูดิน้องเขาใส่ร้ายอ่ะอย่าไปฟังนะ
ครับ ครับผมครับผม
เดี๋ยว
ครับ
น้องน้องต้องเข้าใจนะน้องต้องเข้าใจนะว่าเพื่อนพี่เป็นเป็นโรคเล็บขบจีนอ่ะ
น้องพี่คนดี เอ๊ะ
มันก็จะเจ็บใจมันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะเข้าใจไหม
ครับ
ไบโพล่ากินได้ประเด็นคือเป็นโรค
น้องน้อง
ด้วยอะ
น้องน้องหนีไปน้อง
เล็บเล็บเป็น
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
เออมึงไปหลังไปไกลๆไปไปดิวกันไกลๆไปไอ้เหี้ย
พวกอีสานได้ก็บอกบอกน้องของไอ้นะ
อยู่
อุ้ย
คนตาย
เป็นคนอีสานเป็นคนอีสานแท้เลยอ่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ น้องน้องหนีไปนะ เพื่อนพี่มันแบบ
กำลัง
ปากหมา
โอเคได้ครับ
สวยเพื่อนตบมือตบมือตบมือ
ค่ะ
ได้หอมแก้มเมียแล้วชื่นใจจริงเลย ถ้าได้หอมแก้มคนอื่นชื่นใจกว่าอุ๊พูดอะไรตบปากก็
ไม่มีหวั่นใจครับ
แฟนหนูในอนาคต ไม่ได้ถามพี่ซะหน่อย
คุย